เวลาที่นักการเมือง จะบริหาร มันเร็ว
ครับ
สั่งการได้เร็วถ้าข้าราชการไม่ปฏิบัติ
ต้องสอดรับกัน
ไม่เป็นมือไม่เป็นไม้นี่อันนี้ก็คือเด้งไปจบเลยคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะครับ คือเมื่ออยู่ตำแหน่งเล็กๆก็อยากตำแหน่งใหญ่ เมื่อตำแหน่งใหญ่ก็อยากอยู่ต่อมันมีการชง จากรองวิษณุอยู่
อ่า
ว่าเนี่ยเดือนเนี่ยเดือนสิงหาแล้วเนี่ยต้องพิจารณาแล้วนะ แล้วตำแหน่งที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันมีหลายตำแหน่ง
ครับ
มีผบ.เหล่าทัพก็มี แล้วมีผบ.ตร.อีกผบ.เด่นก็จะเกษียณปีนี้และนี่ยังมีรองผบ.ตร.อยู่ตั้ง5คนนะ
อืม
มีจำนวน1ใน5คนนี้ก็กำลังฟาดกันอย่างรุนแรงว่าไอ้นั่นน่ะมันขี้โกงไอ้นั่นก็บอกว่าไอ้นี่ขี้โกงหลายคนก็คงจะต่อสายกันแล้วแหละนะฮะ ว่าฝ่ายการเมืองอะไรอย่างไรก็คงต้องไป present กันแล้วแต่ว่า ถ้าเพิ่งมา present ก็เสียใจด้วย
มีคนตัดหน้าไปแล้ว
เนื่องจากว่า มันมีคนล่วงหน้าไปไกล สร้างอะไรไว้ต่อมีอะไรไว้แล้วก็มีแต่คนที่ล่วงหน้าไปไกลๆเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่าทางเพื่อไทยเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจครับ เพราะว่าท่านนี้ก็หลายหน้ามากเลยฮะ
<laughs> ทำไมนะหลักการที่บอกว่านักการเมืองไม่ก้าวก่ายข้าราชการประจำใครมาเป็นตำแหน่งอะไรก็ต้องทำงานรับใช้นโยบายรัฐบาลอยู่แล้วตรงนี้ยึดหลักการนี้ไม่ได้เลย ทำไมต้องเอาคนของตัวเอง
อันนี้พูดถึงประเทศไหนก็พูดไปนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับประเทศไทย
ครับ
ผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน <laughs> อยากเป็นการละครก็พูดไป
อ๋อ
<laughs>